สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับก็คลิปนี้นะฮะมีฐานมาให้ดูนะครับตัวนี้เป็นฐานของตัว Force Impuse นั่นเองงานเรซินนะครับ สำหรับตัวเรซินนะฮะของค่าย YujiaoLand นะครับก็เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในเลยดีกว่านะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ นี่นะฮะก็เพิ่งได้มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผม ใครที่มีตัวเรซิน Force Impuse นะครับแล้วก็ยังไม่มีฐานเอามายืนนะฮะก็แนะนำให้ลองเข้าไปดูนะครับเข้าไปสั่งได้นะครับของยังเหลืออีกประมาณ 2-3 ชิ้นนะฮะยังไงก็รีบเข้าไปสั่งนะครับจะหมดแล้วนะฮะเพราะว่าของค่อนข้างที่จะมีน้อยนะมีน้อยมากๆเลยนะครับโอ้โหสวย มันจะ แบบนี้เสียงเป็นเหล็กๆอย่างนี้เลยนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ หนักมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในเลยดีกว่านะครับข้างในน่าจะมีอุปกรณ์มาให้นะมีเสาค้ำมีน็อตมาให้มีหกเหลี่ยมมาให้นะฮะนี่ตรงนี้นะครับ แกะเลยดีกว่านะครับใครที่มีเรซินนะครับ แนะนำเลยนะฮะว่า ต้อง ซื้อนะฮะในส่วนของตัวฐานตัวนี้นะครับผม ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ800นะฮะ800นิดๆนะครับ แกะออกมานะครับก็จะมีชิ้นฐาน1อันนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเสาค้ำนะครับ2อันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีน็อตมาให้นะฮะ มาประกอบเลยดีกว่านะครับคิดว่า จะไม่ได้แล้วนะครับในส่วนของฐานตัวนี้นะฮะ เพราะว่าหาไม่ได้แล้วนะหายากนะโอ้โหสวยมากๆเลยนะฮะทุกคน นะ มันดูพรีเมียมมากเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะหนักๆแบบนี้เลยนะเสียง นี่ขอให้ดูเลยนะ ตรงนี้นะฮะเป็นสกรีนนะฮะ ไม่มีร่องไม่มีนูนนะครับ เป็นแบบสกรีนเลยนะครับผม มันจะมีลวดลายของมันจะเป็นลายของแผ่นเหล็ก นะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ไม่หนามากนะครับ ไม่หนาเลยดีกว่านะฮะก็จะบางๆประมาณนี้นะครับ รอบด้านนะครับ หักมุมนิดนึงนะครับช่วงมุมตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรเลยนะเรียบๆแบบนี้นะครับสวยดีสวยดีสวยดีนะ ชอบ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 นะฮะ ค้ำตรงไหน นี้น่าจะแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะมีเสา มาให้2อัน แบบยาวนะครับแล้วก็แบบสั้นนะฮะแบบสั้นอันนี้น่าจะเป็นตัว แค่ยืน เฉยๆนะครับไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศนะฮะ แค่ยืนเฉยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวค้ำ backpack ข้างหลังนะครับอันนี้นะฮะค้ำข้างหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นค้ำตรงที่ตัวนั่นเองนะฮะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ชิ้นยาวๆนี้น่าจะเป็นแบบจัดท่าที่ action เยอะๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองเอายืนเฉยๆก่อนนะ ก็จะมี น็อตมาให้ นี่นะ มีน็อตมาให้หกเหลี่ยม2ตัวตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นค้ำ backpack ข้างหลังนะครับตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็ ตรงก้นนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ขันแน่นเลยนะ ก็ ForceImpuse นะครับก็ของผมก็เริ่มเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยว เหลืออีกนิดหน่อยนะครับที่บางอย่างบางชิ้นนะฮะก็ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ในส่วนโดยรวมแล้วนะครับก็ เกือบ 100% แล้วนะครับในส่วนของตัวนี้นะ โอ้ยสวยสวยสวย จะใส่ ข้างล่างก่อนนะครับ โอเคเสียบได้เลยนะครับที่ก้น แน่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ก็น่าจะเสียบได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ย โอ้โห ยิง โคตรเท่อะ ฐานมันดูดีมากนะทุกคนดูดิ เนี่ย จะขันน็อตก่อนนะ เดี๋ยวแน่นมากก็เดี๋ยวมันจะรูดเอานั่นเองเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ดูนะทุกคนนี่ ฐาน สวย พูดเลยนะครับว่าฐานสวยมาก โห นะ พูดเลยว่าฐานโคตรสวย ไขขันตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะฮะเดี๋ยวมันจะรูดเอานะครับตรงนี้นะ เอาแค่แบบตึงๆมือนะครับ รูดแล้วเดี๋ยวแกะไม่ออกนะครับเปลี่ยนเสาไม่ได้นะ ฐานก็จะได้ประมาณนี้นะฮะทุกคนก็ถือว่าเอ้ยมันคู่กันนะครับถ้าเกิดเป็นงานเรซินนะฮะมันก็ต้องมีฐานตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็จะมีเสามาให้นะฮะแล้วก็จะมีตัวค้ำข้างหลังมาให้พร้อมเลยนะครับเราไม่ต้องไปหาที่ยึดข้างหลังนั่นเองนะครับ ไปเลยนะครับดูดีเลยนะฮะสำหรับฐานตัว ForceImpuse ของ YujiaoLand นั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับเป็นเหล็กอย่างนี้เลย สวยสวยสวยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฐานของ YujiaoLand นะฮะ ForceImpuse ตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับก็ยัง แนะนำอย่างเดียวเลยนะครับว่าต้องมีนะครับตอนนี้ใน Shopee ก็ยังมีขายอยู่นะฮะเหลือแค่ 2-3 ชิ้นก็หมดแล้วนะครับ ต้องรอของกันอีกนะฮะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูก็รอติดตามชมนะครับ ก็คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องให้ดูงานเรซินของ YujiaoLand นะครับของตัว Hi New นะฮะทุกคน ก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like.